ตายครับตาย ท่านรีบไปแก้เถอะครับ ไอ้นั่นมันตายไปแล้วไม่มีใครสูบแล้วยังจะเสือกกฎหมายออกมาอีกว่าให้มี100 มิลลิกรัมไม่มีความผิดเป็นผู้เสพ ไปปลุกผีดิบขึ้นมาอีก ท่านออกมาเนี่ยท่านไปดูที่ว่ามีใครชื่นชมบ้าง ไอ้กฎกระทรวงกฎหมายที่ออกมาเนี่ย มีแต่คนด่าทั้งนั้น ผมไปอ่านในกลุ่มไลน์ของกลุ่มพนักงานสอบสวนผู้กำกับกลุ่มสมาคมพนักงานสอบสวนกลุ่มข้าราชการตำรวจกลุ่มชาวบ้านกลุ่มนักการเมืองมีแต่คนสรรเสริญท่านทั้งนั้นเลย ใช้อะไรคิด ตายแล้ว ท่านอาจจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรผมคิดว่าคนออกเนี่ยเขาไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรหรอกครับ แต่ไอ้พวกข้าราชการ